You know what you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.
สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับสาวโคราชตามเคยนะจ๊ะเนาะ จ้าวันนี้สาวโคราชจะพาพ่อแม่พี่น้องมาตำส้มตำเด้อจ้ะเด้อ จ้าบีบมะนาวลงไปเลย เปรี้ยว ใส่น้ำปลาร้าจ้ะลงไปเลย แซ่บนัวๆจ้า ตำ ใส่มะละกอลงไปเลยจ้าใส่มะเขือเหลืองด้วยจ้ะมะละกอมะเขือเหลือง จ้ะเนาะ ถ่ายมือเดียวจ้ะ แล้วเนาะจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะส้มตำเรา เสร็จแล้วจ้าส้มตำสาวโคราชหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะเด้อ เห็นไหมเนาะ เสร็จแล้วจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยด้วยจ้ะเด้อวันนี้เจอกันตั้งหนึ่งวันด้วยจ้ะเด้อคิดถึงกันเสมอด้วยจ้ะเป็นไงเนาะจ้ะเนาะสบายดีกันไหมจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มากินส้มตำกับสาวโคราชไม่มีอะไรมากจ้ามาเด้อมากินด้วยกัน ผักเครื่องเคียงก็ไม่มีอะไรมากเลยจ้ะ แร่ดิสสลัดหน่อไม้ สาระแหน่จ้ะ โอเคจ้ะ อันดับแรกเลย สาวโคราชขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้อง ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวโคราชได้มีกำลังใจด้วยจ้ะเด้อขอบคุณจ้า โอเคจ้ะ ไม่ร้องรำทำเพลงเลยจ้ะมากินกันเลย หิวแล้วขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะเด้อล้างมือมาแล้วจ้ะ โอ้ยมาปั๊บตัวป่วนกันมาเลยจ้ะ ใส่มะเขือเหลืองนี่จ้ะ อร่อยมาก มะเขือหืนจ้ะ มันก็คืน กินแล้วก็คืนคืน ตอนนั้นเนี่ย เผ็ดเลยนะ โอ๊ย ตำเองเด้อจ้าเด้อวันนี้ <laughs> เผ็ด ปวดฟันแล้วจ้ะ <laughs> มาจ้าเด้อ มากินกับสาวโคราช มากินเป็นเพื่อนกันจ้า เลิกงานกันยังเนาะ สาวโคราชปวดฟันนะ แรดิชก็หวานหวาน ทั้งปวดฟันทั้งอร่อย เผ็ด อาทิตย์หน้าก็ประชุมทั้งอาทิตย์เลยจ้ะ เซ็งเลย มากินด้วยกันด้วยจ้าเด้อ เผ็ด ทำไมปวดฟันเนี่ยอร่อยมากเลย เผ็ด สุดยอด อร่อย วันนี้อากาศดีจ้ะ <laughs> เพิ่งเลิกงานมา <laughs> แวะไปซื้อแพมเพิร์สให้ลูก ซื้อนม อร่อยจ้ะ ใครว่างก็แวะมาทักทายกันได้เด้อจ้ะเด้อ มาเป็นกำลังใจให้กันจ้า เราจะสู้ไปด้วยกัน <laughs> ไปถึงฝั่งแล้วจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจทุกคนจ้า เผ็ดหลาย เผ็ดจัดโอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ สาวโคราชก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ พาพ่อแม่พี่น้อง ไม่กินส้มตำจ้ะเผ็ดเผ็ดเผ็ดหลาย โอเคค่ะ สาวโคราช ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเด้อ ขอฝากช่องเลยนะจ๊ะเด้อขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนด้วยจ้ะเด้อขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวโคราชได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
Love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.